บทที่51เด็กสาวที่เพิ่งตื่นจากฝันร้ายตะลึงมองบุรุษที่กำลังประคองนางเอาไว้เขากำลังมองนางนิ่งด้วยสายตาอ่อนโยนเห็นอกเห็นใจความอ่อนโยนนั้นเหมือนตอนที่นางนอนอยู่ในอ้อมอกของท่านแม่ในวัดร้างด้วยความอ่อนล้าแล้วมองผ่านหน้าต่างออกไปยังท้องฟ้ายามค่ำคืนเบื้องนอกดวงดาวบนท้องฟ้าเปล่งแสงงดงามไม่เจิดจ้าแต่ก็ไม่มืดมนจนเกินไป ขอโทษด้วยขอบคุณนางรู้ว่าเมื่อครู่นางไม่อาจควบคุมตนเองได้เลยโชคดีที่เขามาห้ามนางเอาไว้ไม่เช่นนั้นผลลัพธ์คงไม่อาจคาดเดาได้หานหยางอ๋องก้มลงมองสาวน้อยที่ยังคงมีน้ำตาคลอหน่วยพลางกล่าวเสียงเบา ไม่เป็นไรเจ้าดูสิตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วกล่าวจบเขาก็กุมมือนางอย่างระมัดระวังแล้วพานางไปดูที่หน้าต่างแต่ภาพเหตุการณ์ที่ด้านนอกกลับเหมือนเหนือความคาดหมายที่แท้ตอนที่องครักษ์ของหานหยางอ๋องวิ่งลงไปเพื่อยับยั้งไม่ให้ซุนเต๋อวังพูดจาเหลวไหลอีกนั้นจู่ๆก็มีมือปราบสองคนตัดหน้าเขามาจับตัวเอาไว้เสียก่อนซุนเต๋อวังตกใจมาก พวกเจ้าจะทำอะไรนี่คือเมืองหลวงพวกเจ้ากล้าจับคนโดยไม่มีความผิด ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยอย่างนั้นหรือข้าทำผิดอะไรกัน บุรุษในชุดปักดิ้นทองที่อยู่ด้านข้างเห็นเข้าก็รีบลุกขึ้นมาตวาดเสียงดัง พวกเจ้าเป็นใครอย่าถึงกล้าข่มเหงชาวบ้านตามใจชอบเช่นนี้ หนึ่งในสองมือปราบเค้นเสียงหัวเราะเสียงเย็นพลางเอ่ยว่า พวกข้าเป็นมือปราบของอำเภอเผิงหยางเจ้าชื่อซุนเต๋อวังใช่หรือไม่พวกข้ากำลังทำคดีซึ่งเกี่ยวพันกับเจ้าอยู่บัดนี้รับคำสั่งมาจับตัวที่เมืองหลวงเจ้าก็อย่าได้พูดมากอีกเลยตามพวกข้ากลับไปเสียดีๆจะได้ไม่มีใครต้องขายหน้า บุรุษในชุดปักดิ้นทองรีบเอ่ยว่า เขาแซ่ซุนชื่อซุนเต๋อวังไม่เคยทำอะไรผิดท่านทั้งสองจำคนผิดแล้ว แต่มือปราบทั้งสองกลับไม่เกรงใจสักนิด จะผิดได้อย่างไรพวกข้าเดินทางไกลเป็นพันลี้มาจากอำเภอเผิงหยางท่ามกลางอากาศร้อนอบอ้าวเช่นนี้ต้องทนทรมานเหงื่อไหลใครย้อยมากมายสักแค่ไหนจะผิดได้อย่างไรต่อให้ผิดก็ต้องจับเขากลับไปให้เขาไปพูดต่อหน้าในอำเภอเองพูดกับพวกข้าไปก็ไม่มีประโยชน์ บุรุษในชุดปักดิ้นทองขมวดคิ้วจากนั้นจึงดึงมือปราบคนหนึ่งเข้ามาใกล้พลางกล่าวเสียงเบาว่า ท่านซุนผู้นี้เป็นแขกที่ข้าเชิญมาเขาเป็นญาติของเขาคิดจะเอ่ยชื่อของคังไท่ก่อกงให้มือปราบทั้งสองตกใจเล่นแต่ใครจะคิดว่ามือปราบผู้นั้นกลับกรอกตาพลางกล่าวอย่างหงุดหงิด ข้าไม่สนหรอกว่าคังอะไรคังไหนก็ไม่มีประโยชน์ทั้งนั้น สรุปแล้วพวกข้าทำงานตามคำสั่งต้องจับตัวคนคนนี้กลับไปให้ได้ ไม่เช่นนั้นหากท่านนายอำเภอตำหนิลงมาเจ้ารับผิดชอบไหวหรือ บุรุษในชุดปักดิ้นทองเห็นคนทั้งสองพูดจาโผงผางดูก็รู้ว่ามาจากบ้านนอกเกรงว่าคงจะวางอำนาจที่อยู่ในอำเภอจนเคยชินพวกเขาคงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าในเมืองหลวงนี้ต่อให้หินสักก้อนตกลงมาทับคนตาย10 คนก็อาจมีถึง8 คนที่เป็นขุนนางส่วนอีก2 คนที่เหลือก็เป็นเชื้อพระวงศ์พวกเขาถูกชาวบ้านในท้องถิ่นประจบสอพลอจนเคยชินไม่เคยเห็นโลกภายนอกยอมไม่ยอมรับฟังเขานึกอยากจะเรียกคนมาสั่งสอนมือปราบทั้งสองเสียรอบหนึ่งแต่จนใจที่อยู่ต่อหน้าผู้คนมากมายแถมอีกฝ่ายยังประกาศว่าตนเองเป็นคนของทางการเขาจึงไม่อาจทำอะไรได้สุดท้ายจึงได้แต่ก้าวออกไปพลางตั้งท่าจะเจรจากับมือปราบทั้งสองต่อแต่มือปราบทั้งสองกลับไม่เกรงอกเกรงใจสักนิดพวกเขากระชากร่างของซุนเต๋อหวังอย่างแรง รีบไปคนที่มีคดีติดตัวอย่างเจ้ายังกล้ามาดื่มชาพูดจาคุยโตอยู่ที่นี่ทำไมไม่โม้ให้ตายไปเลยเล่ารีบตามข้ากลับไปที่อำเภอเผิงอย่างเร็ว ว่าแล้วก็กระชากซุนเต๋อวังให้เดินออกไปข้างนอกทันทีซุนเต๋อวังที่น่าสงสารเมื่อครู่ยังนั่งวางโตเตรียมคุยโม้ใครจะรู้ว่าจู่ๆจะถูกยัดเยียดข้อหาให้แบบนี้ ปรักปรำข้าน้อยไม่เคยเกี่ยวข้องกับคดีอะไรมาก่อนอย่างน้อยก็เอาหมายจับมาให้ดูหน่อยเถิดข้าน้อยเป็นญาติของโจรข้างไทยก่อกงไม่สู้ท่าน ก่อกงแย่อะไรกันไม่ว่าเจ้าเป็นใครฮองเต้ทำผิดมีโทษเท่าสามัญชนอย่าคิดว่ามาหลบอยู่บ้านญาติที่เป็นขุนนางอยู่ในเมืองเอี้ยนจริงแล้วพวกข้าจะไม่กล้าจับเจ้านี่เป็นคำสั่งของนายอำเภอให้จับตัวเจ้ากลับไป ซุนเต๋อวังคิดจะอ้างชื่อไทก่อกงแต่มือปราบทั้งสองกลับแข็งกร้าวมากในสายตาของพวกเขาในอำเภอใหญ่ที่สุดไม่ว่าจะเป็นใครก็ต้องเชื่อฟัง บุรุษในชุดปักดิ้นทองเห็นเช่นนี้ก็ได้แต่ร้องโอดครวญอยู่เงียบๆในใจคิดว่าทำไมจู่ๆถึงได้มีมือปราบไม่รู้ความสองคนโผล่ออกมาแบบนี้ถึงเขาไม่กลัวพวกปลายแถวเช่นนี้แต่อยู่ต่อหน้าผู้คนมากมายก็ไม่กล้าทำอะไรเพราะกลัวจะเผยพิรุธออกมาสุดท้ายจึงได้แต่เบิกตามองซุนเต๋อหวังที่ถูกลากออกไปพวกเขาคิดจะลากก็ลากไปเถิดอย่างมากก็สะกดรอยตามไปรอให้ไปถึงสถานที่ห่างไกลไร้ผู้คนคอยชิงตัวซุนเต๋อวังกลับมาจากนั้นจึงค่อยหาทางดำเนินการตามแผนต่อสรุปแล้วเรื่องที่เบื้องบนสั่งมาต้องทำให้สำเร็จจงได้ใครจะคิดว่าเพิ่งก้าวพ้นประตูใหญ่ของร้านน้ำชาออกไปก็เห็นชายฉกรรจ์รูปร่างบึกบึนหน้าเกรงขามหลายคนยืนขวางอยู่ไม่ให้เขาเดินผ่านไปได้ ทุกท่านรบกวนหลีกทางให้ด้วย เอาสิถนนกว้างถึงเพียงนี้ท่านเดินไปเถิด นี่ เขาตั้งท่าจะเบี่ยงกายผ่านไปแต่เพิ่งก้าวไปได้เพียงก้าวเดียว จู่ๆก็รู้สึกเจ็บแผลบตรงหัวเข่าจากนั้นเข่าทั้งสองก็อ่อนแรงทรุดลงคุกเข่าอยู่ตรงนั้นเขาพยายามตะเกียกตะกายลุกขึ้นในใจพอรู้ว่าเป็นฝีมือของกลุ่มชายฉกรรจ์ตรงหน้าแต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรเขาได้แต่แอบคิดว่าไม่รู้ว่าคนกลุ่มนี้มาจากไหนวรยุทธ์ร้ายกาจมากดูท่าคงจัดการได้ไม่ง่ายเลยกลุ่มชายฉกรรจ์ซึ่งขวางทางบุรุษในชุดปักดิ้นทองเอาไว้ก็คือองครักษ์ของหานหยางอ๋องเดิมพวกเขาคิดจะลงมาทำให้ซุนเต๋อวังหุบปากอยู่พอดีแต่จู่ๆกลับมีมือปราบสองคนโผล่เข้ามาแทรกทำให้แผนการที่พวกเขาวางเอาไว้ถูกทำลายลงพวกเขามองออกว่ามือปราบสองคนนั้นดูน่าสงสัยแต่ในเมื่ออีกฝ่ายคิดจะพาซุนเต๋อวังไปก็สอดคล้องกับแผนการของพวกเขาพอดีดังนั้นจึงไม่ขัดขวาง รอจนกระทั่งบุรุษในชุดปักดิ้นทองไล่ตามมาคอยก้าวออกไปขวางเอาไว้หนึ่งในกลุ่มองครักษ์รีบตามมือปราบทั้งสองไปเตรียมปรับเปลี่ยนแผนการตามสถานการณ์เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นแต่ในแขกร้านน้ำชาก็สงสัยไม่ได้ เมื่อกี้คนผู้นั้นคุยโม้เสียขนาดนั้นไม่รู้เหมือนกันว่าพูดถึงบ้านไหนที่อยู่ในเมืองเอี้ยนจริงมาจากต่างถิ่นซ้ำตอนนี้ยังมีฐานะไม่ธรรมดาใช้หัวเข่าคิดดูก็น่าจะรู้ว่าเป็นบ้านไหนหรือว่าคนบ้านนั้นจะเคยทำเรื่องแบบนั้นมาก่อนจริงๆทุกคนตื่นตะลึงเป็นอันมาก จะเป็นไปได้อย่างไรเจ้าดูสิคนคนนั้นอ้วนฉุเสียขนาดนั้นเวลาพูดจาก็น้ำลายแตกฟองซ้ำยังมีสำเนียงท้องถิ่นชัดเจนดูก็รู้ว่าเป็นคนบ้านนอกที่ตั้งใจมาคุยโม้ที่เมืองหลวง ได้ยินเช่นนี้ทุกคนก็พากันพยักหน้าเห็นด้วย ก็ใช่นะสิแถมยังเป็นคนที่มีคดีติดตัวอีกด้วยไม่ใช่คนดีอย่างแน่นอนคำพูดของคนแบบนี้เชื่อถือได้ที่ไหนกัน แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะไม่มีลมก็ไม่มีคลื่นไม่ใช่หรือเอาไว้ต้องลองไปสืบดู ฟังดูเหมือนจะเป็นสตรีสูงศักดิ์คิดไม่ถึงเลยว่าจะเคยทำเรื่องแบบนี้มาก่อน คราวนี้เมืองเอี้ยนจริงคงมีเรื่องสนุกๆให้ดูแล้ว เผยเหิงซึ่งอยู่ชั้นบนยอมเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเด็กสาวซึ่งเพิ่งหลุดพ้นจากฝันร้ายหรี่ตามองกลุ่มคนที่อยู่เบื้องล่างผางเงี่ยวหูฟังคำพูดของคนพวกนั้นในใจยิ่งกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ ท่านอ๋องมือปราบสองคนเมื่อครู่เป็นคนของทางการจริงๆหรือนางรู้สึกแปลกๆทำไมจู่ๆจึงได้บังเอิญมีมือปราบสองคนโผล่มาจับตัวซุนเต๋อวังไปเช่นนี้หานหยางอ๋องส่ายหน้า ดูแล้วไม่น่าจะใช่ เรื่องนี้ต้องมีอะไรบางอย่างแอบแฝงอยู่แน่ คนของข้าตามพวกเขาไปแล้ว เดี๋ยวตามไปดูก็รู้เอง เพยเหิงนึกถึงพี่รองขึ้นมา หรือจะเป็นคนที่พี่รองให้ปลอมตัวมา ได้ยินว่าวันนี้เขาก็จะมาดื่มชาที่ร้านน้ำชาเทียนสี่เช่นเดียวกัน คิดว่าเขาคงเตรียมแผนการเอาไว้ล่วงหน้าเป็นแน่ คิดได้เช่นนี้เพ่ยเหิงค่อยโล่งใจ ในใจแอบคิดว่าข้ากังวลไปเอง พี่รองทำอะไรไว้ใจได้ ในเมื่อเขาบอกว่าจัดการเรื่องนี้ย่อมต้องจัดการได้อย่างเรียบร้อยได้แน่ ข้าจะไม่เชื่อเขาได้อย่างไร หากข้าทำอะไรวู่วาม เพียงเพราะเห็นซุนเต๋อวัง อาจจะทำลายแผนการของพี่รองก็เป็นได้ ขณะที่นางกำลังคิดอยู่นั้น หานหยางอ๋องก็เอ่ยขึ้นว่า เพยเหิง ตามข้ามาสิ พวกเราไปดูกัน เพยเหิงพยักหน้ารับ หานหยางอ๋องจูงมือนางออกไป เขาไม่ออกทางประตูใหญ่ แต่กลับเดินไปตามทางเดินเล็กๆ ทางประตูด้านหลังของร้าน บันไดไม้เล็กๆนั้นแคบมาก เวลาเดินผ่านก็จะส่งเสียงดังเอียดอาร์ตหานหยางอ๋องกุมมือเพยเหิงแน่นขึ้น เพยเหิงเหมือนกับเซียวซิงฮวามารดาของนางมาก ผู้อื่นออกแรงเพียงเล็กน้อย ข้อมือของนางก็เจ็บ ผิวนุ่มขาวสะอาด ปรากฏรอยแดงขึ้นทันที พอถูกหานหยางอ๋องบีบข้อมือจะรู้สึกเจ็บ นางจึงได้รู้สึกตัว เอ๊ะ ทำไมข้าถึงปล่อยให้เขาจูงมือได้นะ เมื่อครูหานหยางอ๋องปลอบเพ่ยเหิง ซึ่งจมอยู่กับฝันร้าย แล้วก็ไม่อาจตัดใจปล่อยมือ เขารู้สึกว่าสาวน้อยผู้นี้อยู่ในวัยที่สมควรดื้อรั้นเอาแต่ใจ เหมือนกับองค์หญิงเปาอี แต่ภายใต้เปลือกนอกที่ดูอ่อนโยนขี้อายของนาง กลับดูเหมือนซ่อนความในใจมากมายที่ไม่มีใครรู้เอาไว้ พอเห็นใบหน้าอ่อนเยาว์ของนาง เขาก็รู้สึกอยากปกป้องไม่ให้สาวน้อยต้องเผชิญกับความทุกข์อีก ดังนั้นเขาจึงลืมตัว เผลอกุมมือนางไม่ปล่อย บัดนี้จู่ๆนางก็หยุดนิ่ง อยู่บนบันไดที่มืดสลัว ดวงตาที่คลอด้วยน้ำตา มองมือของเขาที่กุมมือของนางเอาไว้ด้วยความประหลาดใจ พอเขาเป็นฝ่ายเดินนำลงบันได ตอนนี้นางก็เลยอยู่ด้านบน ส่วนเขาอยู่ด้านล่าง นางกำลังก้มลงมามองเขา แววตาของเด็กสาวใสกระจ่าง ราวกับธารน้ำที่ใส จนสามารถมองเห็นก้อนหินเบื้องล่างได้ ในแววตาใสกระจ่างนั้นก็คือความประหลาดใจ อายุเช่นเขาไม่นับว่ามากแต่ก็ไม่น้อย แต่เขาเคยผ่านสงครามมามากมาย เคยเห็นความอัปลักษณ์ในใจของมนุษย์มานักต่อนัก รับรู้ถึงความจนใจมากมายในโลกหล้า ดังนั้นจึงไม่มีอะไรส่งผลกระทบต่อจิตใจของเขาได้ง่ายๆ ยิ่งไม่มีสตรีคนไหนสามารถทำให้เขาหวั่นไหวได้ เขาเก็บซ่อนหัวใจของตนเอง แล้วเผชิญหน้ากับโลกใบนี้ด้วยรอยยิ้ม แต่ยามนี้สายตาที่จับจ้องอย่างจริงจังของสาวน้อย กลับทำให้ลมหายใจของเขาเริ่มติดขัด เขายิ้มน้อยๆเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ จากนั้นจึงค่อยๆเลื่อนสายตาลงไปยังมือของพวกเขาที่ยังคงเกาะกลุ่มกันเอาไว้ เขาพบว่ามือของตนเองกำลังกุมมือนางเอาไว้แน่น ข้อมือบอบบางขาวสะอาด ซ่อนอยู่ใต้แขนเสื้อสีกลีบบัว ดูเย้ายวนใจ หัวใจของเขาสั่นไหว ชายหนุ่มรีบปล่อยมือทันที ปล่อยแล้วถึงได้สังเกตเห็นว่าบนข้อมือขาวบอบบางนั้นมีรอยช้ำแดงเด่นชัดเมื่ออยู่ท่ามกลางแสงสลัวเช่นนี้รอยช้ำนั้นก็ยิ่งดูน่าตกใจ ข้าเขาอยากพูดอะไรบางอย่าง ไม่เป็นไรเฟยเหิงพูดตัดบทแล้วรีบซ่อนข้อมือเอาไว้ในแขนเสื้อ เรารีบตามไปดูกันเถิดเพคะ ใบหน้าสีขาวอมชมพูของเพ่ยเหิงปรากฏสีแดงเรื่อดูราวกับแสงตะวันที่สาดส่องลงบนดอกไม้สีชมพูดอกเล็กแต่ยังดีที่บริเวณบันไดนั้นมืดสลัวซ้ำนางยังก้มหน้าลงเล็กน้อยจึงมองเห็นไม่ชัดนักนางรู้ว่าเมื่อครู่หานหยางอ๋องคงลืมตัวไปนึกถึงภาพที่บุรุษผู้นี้ปลอบโยนนางตอนที่ตกอยู่ในฝันร้ายนางก็ได้แต่บอกตนเองว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นอย่างกระทันหันซ้ำยังไม่ใช่ยามปกติต่อไปคงไม่มีทางเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นอีกแล้ว ได้ไปกันเถิดหานหยางอ๋องอยากพูดอะไรบางอย่างแต่เขานึกถึงคำพูดที่นางเคยพูดขึ้นมาได้เสียก่อนสาวน้อยคนนี้มีความคิดเป็นของตนเองและในใจของนางมีคนอื่นอยู่แล้วสรุปแล้วเขาอายุมากกว่านางรอบหนึ่งซ้ำยังมีฐานะเช่นนี้หากนางรังเกียจเขาก็เข้าใจเด็กสาวกัดริมฝีปากพลางพยักหน้าน้อยๆโดยท่าทางว่าง่ายหัวใจของเขาอ่อนยวบแต่ก็ทำได้เพียงพยักหน้าและหมุนกายเดินนำลงไปในยามนี้เขาเพิ่งตระหนักว่านับตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นนางถูกทิ้งไว้กลางถนนที่มีฝุ่นฟุ้งตลบตนเองก็ดูเหมือนจะใส่ใจนางมากผิดปกติทั้งๆที่จริงแล้วไม่จำเป็นสักนิดแม้บนบันไดนี้จะมืดไปเสียหน่อยแต่นางก็เดินลงมาเองได้ทั้งสองไม่ได้พูดอะไรอีกเมื่อลงบันไดมาแล้วก็เดินไปตามซอกเล็กๆไม่นานนักก็ไปถึงสวนด้านหลังของร้านน้ำชาพอก้าวพ้นประตูเล็กก็เห็นรถม้าคันหนึ่งจอดรออยู่รถม้ามีเพียงคันเดียวทั้งสองจึงก้าวขึ้นไปโดยไม่พูดอะไรทั้งสิ้นคนหนึ่งนั่งฝั่งตะวันออกส่วนอีกคนนั่งฝั่งตะวันตกในตำแหน่งที่เยื้องกัน คนของข้าเตรียมรถม้าไว้เพียงคันเดียวโดยฐานะของข้าไม่สมควรให้ใครเห็นเช่นกันหานหยางอ๋องอธิบายสาเหตุที่ตนเองไม่ขี่ม้าแต่กลับเข้ามานั่งในรถม้าคันเดียวกับนาง ท่านอ๋องคิดมากเกินไปแล้วเหตุการณ์เร่งด่วนจะมัวถือสานั่นนี่ได้อย่างไรจริงๆแล้วเพ่ยเหิงก็ไม่ได้คิดอะไรจริงๆเมื่อก่อนตอนไปไหว้พระที่วัดกับท่านแม่นางก็ต้องนั่งรถม้าโดยสารไปจ่ายเงินแค่ไม่กี่เหรียญทองแดงก็นั่งได้บนรถจึงมีผู้คนมากมายนางจึงไม่ถือสาเรื่องนี้สักนิดเพียงแต่ยามนี้หานหยางอ๋องดูเหมือนจะอึดอัด ใช่แล้วมีเรื่องหนึ่งเมื่อครู่ยังไม่ทันได้บอกเจ้า หานหยางอ๋องเอ่ยขึ้นเหมือนไม่ได้ตั้งใจ อะไรหรือเฟยเหิงก้มหน้าลงมองปลายเท้ารองเท้าปักของตนเองพลางถาม จริงๆแล้วที่ข้ามาร้านน้ำชาเทียนสี่เป็นเพราะป๋อเย่อ๋องเสด็จอาของข้าอยู่ที่นี่ท่านเชิญข้ามาดื่มชาบิดาของเจ้าก็น่าจะได้รับเชิญมาด้วยเช่นกัน ฮะเพ่ยเหิงเงยหน้าขึ้นมองหานหยางอ๋องด้วยสายตาไม่อยากเชื่อ จริง หานหยางอ๋องพยักหน้า หลังจากพยักหน้าเขาก็เห็นความกังวลปรากฏขึ้นในดวงตาของสาวน้อยราวกับว่านางกำลังกังวลใจมากๆเขาปวดใจนักใจนึกอยากจะปลอบนางแต่ก็ไม่รู้ว่าจะปลอบอย่างไรพูดจริงๆแล้วเขาก็เป็นแค่คนนอกคนนอกที่บังเอิญมาพบและยื่นมือช่วยเหลือนางเหมือนครั้งนั้นที่เขาส่งนางซึ่งถูกทิ้งเอาไว้กลางทางกลับไปหาบิดาดังนั้นจึงไม่พูดอะไรทั้งสิ้นเผยเหิงร้อนใจ คำพูดที่ซุนเต๋อวังพูดในร้านน้ำชาคนอื่นจะเชื่อหรือไม่ก็ไม่สำคัญแต่ท่านพ่อหากท่านพ่อเชื่อเล่านางมีพี่ชายสองคนย่อมพอจะรู้ว่าพี่ชายทนฟังเรื่องแบบนี้ไม่ได้มากที่สุดก่อนหน้านี้ท่านพ่อรู้เรื่องที่ท่านแม่เกือบจะแต่งงานกับอาหกก็ไม่พอใจมากอยู่แล้วหากครั้งนี้รู้เรื่องที่เกิดขึ้นที่อำเภอเผิงอย่างในตอนนั้นแล้วเชื่อคำพูดของซุนเต๋อวังท่านพ่อจะมองท่านแม่อย่างไรมือน้อยๆซึ่งกำเป็นหมัดแน่นของเพ่ยเหิงสันระริกอยู่ในแขนเสื้อนางเกลียดซุนเต๋อวังตอนนั้นเขาทำร้ายท่านแม่ตอนนี้ยังรับคำสั่งจากคนอื่นมาทำร้ายท่านแม่อีกที่น่าแค้นยิ่งกว่าก็คือท่านหญิงหนิงเซียนนางเป็นถึงสายเลือดเชื้อพระวงศ์แต่กลับใช้วิธีสกปรกก็แค่อยากแต่งงานกับท่านพ่อของนางไม่ใช่หรือสตรีไร้ยางอายเพื่อแย่งสามีของคนอื่นถึงกับใช้วิธีต่ำช้าเช่นนี้ ด้านเซียวซึงฮวากับป๋อฮูหยินหลังจากฟังคำพูดของเซียวซึงฮวาและได้รู้ว่าซุนเต๋อวังถูกคนอื่นเชิญตัวออกไปป๋อฮูหยินก็เดาได้ว่าเรื่องนี้ต้องมีผู้บงการอยู่เบื้องหลังนางนึกแค้นใจมากที่ตนเองถูกหลอกใช้เป็นเครื่องมือทำร้ายเซียวซึงฮวายามนี้นางจึงร้อนใจยิ่งกว่าเซียวซึงฮวาเสียอีกนางอยากจะพาเซียวซึงฮวาตามไปจับตัวซุนเต๋อวังกลับมาแล้วจัดการอุดปากเหม็นๆนั่นเสียจะได้ไม่ออกไปเที่ยวพูดจาทำลายชื่อเสียงของผู้อื่นอีกป๋อฮูหยินรีบนั่งอยู่ในรถม้าออกไปพร้อมกับเซียวซึงฮวาพวกนางรีบไปหาองครักษ์เฝ้าประตูจากนั้นก็สั่งให้คนไปสืบร่องรอยของบุรุษในชุดปักดิ้นทองคนนั้นกับซุนเต๋อวังในที่สุดก็พบว่าสองคนนั้นไปที่ถนนต้าหลงริมแม่น้ำหยางหลิวป๋อฮูหยินคุ้นเคยกับเมืองเอี้ยนจริงดีได้ยินเช่นนี้จึงคิดขึ้นมาได้ ถนนต้าหลงมีร้านน้ำชาเทียนซีหรือจะไปที่นั่นเซียวซึงฮวาเข้าใจทันทีจริงด้วยวันนี้ท่านหญิงหนิงเซียนนัดหมายข้าไปดื่มน้ำชาที่ร้านน้ำชาเทียนซีข้ายังคิดอยู่นานว่านางจะนัดข้าไปทำไมที่แท้ก็เตรียมการเอาไว้นี่เอง คราวนี้ไม่มีอะไรให้สงสัยอีกแล้วป๋อฮูหยินร้อนใจจนหน้าซีด เป็นถึงสายเลือดเชื้อพระวงศ์ทำไมถึงได้คิดวางแผนต่ำทรามเช่นนี้นางจงใจวางกับดักท่านชัดๆแต่ถึงท่านไม่ไปนางก็ใช่ว่าจะยอมเลิกลาง่ายๆยอมต้องมีแผนต่อไปอยู่อีกแน่ข้ารู้จักร้านน้ำชาเทียนซีเรารีบไปกันถึงตอนนั้นท่านไม่ต้องออกหน้าข้าจะลงไปพาซุนเต๋อวังกลับมาเองต่อให้เขารับคำสั่งจากคนอื่นก็ไม่กล้าไม่ไว้หน้าข้าแน่ข้าจะสั่งให้คนลากเขาออกมาส่วนท่านหญิงหนิงเซียนนั่นนางเป็นสตรีที่ยังไม่ได้ออกเรือนคงยังไม่มีหน้าหนาจนกล้าชนกับเราซึ่งหน้าแน่ เซียวสิงหัวได้ยินเช่นนี้ก็อดรู้สึกชื่นชมไม่ได้ ฮูหยินคิดรอบคอบเช่นนี้ข้ายังจะพูดอะไรได้อีกฮูหยินตัดสินใจเถิดด้วยเหตุนี้ทั้งสองจึงรีบนั่งรถมุ่งหน้าไปยังร้านน้ำชาเทียนสีอย่างเร่งร้อน หวังจะยับยั้งซุนเต๋อวังให้ได้ก่อนที่อีกฝ่ายจะพูดอะไรออกมาใครจะคิดว่าขณะที่ป๋อฮูหยินกำลังเตรียมลงจากรถม้าเสี่ยวซิงฮวาก็เหลือบไปเห็นเงาของใครบางคนเข้าเสียก่อนซุนเต๋อวังผู้นี้แม้ไม่ได้เจอกัน10 กว่าปีแต่นางก็ไม่อาจลืมคนที่น่าเคียดแค้นชิงชังผู้นี้ได้เลยต่อให้เขากลายเป็นเถ้าถ่านนางก็ยังจำได้นางเห็นซุนเต๋อวังถูกคนที่แต่งกายเหมือนมือปราบสองคนลากตัวออกมาจากร้านน้ำชาเทียนสี่ในสภาพทุลักทุเลจากนั้นมือปราบทั้งสองก็ลากเขาเดินมุ่งหน้าไปทางทิศใต้โดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นเสี่ยวซิงฮวารีบสะกิดให้ป๋อฮูหยินดู ป๋อฮูหยินเองก็ตกใจมาก มือปราบสองคนนั้นมาจากไหนอยู่ดีๆทำไมถึงมาจับซุนเต๋อวังไปเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เสี่ยวซิงฮวาหยุดคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยว่า ให้องครักษ์คนหนึ่งเข้าไปสืบดูก่อนอย่างน้อยจะได้รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นในร้านน้ำชาบ้าง ป๋อฮูหยินย่อมเห็นด้วยนางรีบสั่งให้องครักษ์คนหนึ่งปลอมตัวเป็นแขกเข้าไปสืบข่าวจากนั้นก็สั่งให้องครักษ์อีกสองคนสะกดรอยตามมือปราบทั้งสองกับซุนเต๋อวังไปไม่นานนักองครักษ์ก็กลับมาแต่สีหน้ากลับลำบากใจป๋อฮูหยินเห็นเช่นนี้ก็รีบเอ่ยว่า มีอะไรก็รีบพูดมาตรงๆองครักษ์จึงเล่าข่าวที่สืบมาให้ฟังอย่างละเอียดสีหน้าของเซียวซิงฮัวเปลี่ยนไปทันทีใบหน้าของป๋อฮูหยินก็เต็มไปด้วยความอับอายนางขยี้เท้าพังร้องว่า เจ้าบัดซบซุนเต๋อวังรีบตามไปเร็วไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น แม้ว่าผ่านมาหลายปีแต่พอได้ยินถ้อยคำที่ดูหมิ่นดูแคลนเหล่านั้น นางก็อดปวดใจไม่ได้แต่เซียวซิงฮัวตั้งสติได้อย่างรวดเร็วนางหยุดความคิดครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวว่า จริงๆมือปราบสองคนนั้นดูน่าสงสัยมากทำไมอยู่ดีๆจึงจับตัวซุนเต๋อวังไปในยามหูเลี้ยวหัวต่อเช่นนี้เรารีบไปดูกันเถิดว่าเรื่องนี้มีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ ป๋อฮูหยินพยักหน้าติดๆกันท่านพูดถูกโชคดีที่ให้คนตามมือปราบสองคนนั้นไปแล้วคงไม่พลัดหลงแน่ รถม้าหันหัวไปอีกด้านหนึ่งเตรียมจากไปในตอนนั้นเองที่กำลังจะจากไปป๋อฮูหยินก็เห็นรถม้าที่จอดอยู่ด้านข้างที่แท้ร้านน้ำชาก็มีแขกมากรถม้าและองครักษ์บางส่วนจึงต้องรออยู่ที่ปากตรอกเมื่อมองจากตำแหน่งที่ป๋อฮูหยินอยู่ก็จะเห็นได้พอดีนางเป็นคนฉลาดพอเห็นก็ขมวดคิ้วแน่น โหฮูหยินท่านดูรถม้ากับองครักษ์นั่น ทำไมข้าถึงรู้สึกว่าไม่เหมือนขบวนของคนธรรมดาทั่วไปเลยเซียวซิงหัวมองแวบเดียวก็จำได้สีหน้าของนางเปลี่ยนไปทันที ไม่ใช่คนธรรมดาจริงๆองครักษ์บางคนในกลุ่มนั้นเป็นองครักษ์ของเสี่ยวจันถิง จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ